รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ายมวยหนองกี่พาหุยุทธเคยสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดบุรีรัมย์ ชาวหนองกี่พิทยาคมก็สร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนได้โด่งดังไม่น้อยเลย โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม สพม.บุรีรัมย์ โรงเรียนที่มอบความปลอดภัยให้กับนักเรียนที่เด็ดเดี่ยวที่สุด
เราต้องวางระบบความปลอดภัยในโรงเรียนให้ครบทุกมิติ มาแบ่งนักเรียนให้ครูดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนทุกคน
เพราะนโยบายนี้ เราจึงเห็นระบบความปลอดภัยในโรงเรียนตลอดเวลา ตั้งแต่เช้า คุณครูทั้งตำรวจและสภานักเรียน พากันมาอำนวยความปลอดภัยให้กับนักเรียนเป็นภาพชินตา
พวกเราจะดูแลเด็กทุกคนอย่างใกล้ชิดไม่ให้เกิดการบูลลี่ และก็ดูแลความปลอดภัยตลอดทั้งวัน
แต่ว่าโรงเรียนมันกว้างใหญ่มาก อาคารเรียนก็มีหลายหลัง พวกคุณครูจะตามเด็กให้ทั่วได้อย่างไร
ครับทุกซอกมุมที่ลับตานะครับ เราจะมีกล้องวงจรปิดไว้ทุกแห่งเลยครับ
กล้องแต่ละซอกมุมจะบันทึกภาพมาปรากฏที่ห้องควบคุม พูดถึงระบบการควบคุม ต้องมาดูตรงนี้
โรงเรียนของเรามีระบบ Cloud Computing นะครับที่จะส่งข้อมูลของนักเรียนแต่ละคนแบบ Real Time ถึงผู้ปกครองทุกคนครับ
ทำให้ครูและผู้ปกครองทราบตลอดเวลาว่า นักเรียนอยู่ในสภาวะอย่างไร ปกติเด็กในวัยรุ่นเช่นนี้ อาจจะคึกคะนองอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็มีทางออก
ผมยกค่ายมวย ไว้ที่โรงเรียน
นายปราโมท หัวหน้าค่ายมวยหนองกี่พาหุยุทธ ค่ายมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ก็ให้นำระบบการฝึกของค่ายมาไว้ที่นี่ ในชื่อเพชรหนองกี่ที่คุ้นหูผู้คน แต่พวกเขาก็ไม่ประมาท
หากเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน ก็จะนำนักเรียนส่งโรงพยาบาลที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับ แล้วก็จะแจ้งผู้ปกครองให้ทราบทันที โดยใช้ข้อมูลที่อยู่ในระบบคลาวด์
ภาพการวางระบบอย่างจริงจังของชาวหนองกี่พิทยาคม ผลลัพธ์ที่ได้ก็ทำให้นักเรียนปลอดภัยตลอดมา กลายเป็นสถานศึกษาแห่งความปลอดภัยอย่างเด็ดขาดให้เลื่องลือตลอดไป